ผมว่าคงเร็วๆนี้คงอาจจะมีอะไรออกมาเดี๋ยวรู้ว่าทรัมป์อาจจะมีนโยบายออกมาแปลกๆอีกทีหนึ่งทุกคนอาจจะต้องคอยติดตามดูนะครับ
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้านักลงทุนเย็นๆเป็นจังหวะที่ลงมาเยอะๆอาจจะทยอยเก็บเข้ามาเป็นการลงทุนผมว่าก็ยังดีกว่าเงินเฟ้อผมว่าทองคำนี่ยังชนะเงินเฟ้ออยู่แล้วนะครับแต่ก็ถ้าไม่ต่ำกว่า 3,225 ผมว่าโอกาสตอนนี้มองว่าช่วงนี้มองโอกาสที่ขึ้นมามากกว่าลงนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่ลงมาแล้วทุกคนตกใจยังไม่หายตอนนี้กลายเป็นว่าคนมีกำไรนิดหน่อยมาขายล่วงหน้าก่อนแล้วไม่กล้าเก็บแล้วครับไม่เหมือนกับช่วงที่
อืม โอเค
54,000 กว่าไอ้พวกกองทุนมันอ่านใจคนได้เก่งยอดเยี่ยมเขาถึงบอกว่าบางทีก็ทุกราคามันง่ายๆเพราะฉะนั้นคุณที่มาลงทุนกับคุณที่มาเล่นกำไรระยะสั้นต้องใจต้องเข้มแข็งพอสมควรนะครับ
ค่ะ
Follow the money.
จริงๆ 3,800 ดอลลาร์เนี่ยใกล้เคียงกับที่ Goldman Sachs วาณิชธนกิจชื่อดังมองเลยนะคะ เขามอง 3,700 แล้วก็มองว่าคือถ้าเหตุการณ์ยังรุนแรงทั้งเรื่องของสงครามการค้า เรื่องของ การลดการถือครองดอลลาร์เนี่ย ราคาทองเนี่ยไปได้ถึงประมาณ 3,880 ดอลลาร์ ก็จะเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับที่คุณจิติมองเอาไว้เช่นเดียวกันค่ะคุณจิติ
ครับแต่มองว่าถ้าเกิดรุนแรงกว่านี้อาจจะมีโอกาสมากกว่านี้เลยยังไม่กล้าคาดการณ์ถึงยาวขนาดนี้นะครับแต่ต้องดูเหตุการณ์ต่อไปนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมว่านักลงทุนเราถือว่า ถึงไม่ขึ้นไม่ลงนะจะเป็นทองคำยังชนะเงินเฟ้ออยู่ดีนะถ้าเป็นการลงทุนจริงๆนะไม่ใช่ไปเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ถ้าเงินเย็นๆว่างๆ บางส่วน เก็บเป็นทองคำนะครับแบ่งพอร์ตมาเป็นลงทุนทองคำก็ยังคิดว่าปลอดภัยนะครับ
ค่ะ แต่ช่วงสั้นๆดูเหมือนว่าจะติดตรงบริเวณประมาณ 3,400 ค่ะคุณจิติค่ะ ยังไม่สามารถฝ่าขึ้นไปได้สักที ก็เลยทำให้ ยิ่งคนที่ดูเทคนิคนะคะ มามองเห็นว่าติดอยู่ในยอดบนระยะเดิม อยู่ บ่อยครั้งนะคะ แปลว่าจะไม่ผ่านหรือเปล่า ไม่มีกำลังจะขึ้นหรือเปล่านะคะ มีสิทธิ์หรือเปล่าที่จะไปทำ นิวไฮอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณจิติมองว่าตรงบริเวณสัก 3,400 เนี่ย มันมีแรงกดดันอะไรอยู่ตรงนี้ แล้วคือถ้าจะฝ่าไปให้เกิน นิวไฮ ให้ไปได้ถึงจุดที่คุณจิติบอกนะคะ ก็คือเกิน 3,500 ไปเลยเนี่ย อะไรจะเป็นตัวผลักดัน
ผมว่ามีอะไรข่าวแล้วทำก็อาจจะมีอะไรออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวที่แล้วคุยกับคุณกีตาร์ตอนนั้นนะประมาณ บอกว่า 3,225 เหรียญถ้าไม่ต่ำกว่า 3,225 เหรียญนะครับ
ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาใหม่นะครับตอนนั้นมันก็ใกล้ๆ 3,226 เหรียญแล้วก็ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นมาผมว่าไม่ผ่านนะเพราะว่าทุกคนยังตกใจไม่หายการที่ลงมาวันนั้นที่ราคาทองอยู่ในระหว่างวางนี่เคยมีต่ำกว่า 50,000 ที่ผมเคยคาดกันว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 50,000 นะแต่วันนั้นก็ลงไปต่ำกว่า 50,000 แต่อยู่ในระหว่างวางก็ขยับขึ้นมาใหม่ เพราะว่าพวกนี้ การที่มา มีตลาดกองทุนล่วงหน้ามาเก็งกำไรพวกนี้ถ้ามีข่าวอะไรมัน ก็รุนแรงเหมือนกัน นอกจากว่า ผมบอกคุณกีตาร์ว่าอย่างทองคำนี่ซื้อขายล่วงหน้าถ้าไม่มีทองคำเราขายได้เรามีเครดิตพอเราก็ขายล่วงหน้าได้นะจะขายกี่ตันก็ขายได้ มึงไม่เหมือนกับหุ้นนะถ้าหุ้นไม่มีหุ้นคุณจะไปขายต้องไหมต้องมายืมมาขายใช่ไหมฮะแต่ทองคำไม่มีคุณมีเครดิตคุณขายได้เลยขายไม่อ้างและไม่จำกัดขอให้มีเครดิตพอสมควร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่การที่เก็งกำไรทองคำง่ายกว่าเก็งกำไรหุ้น เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าบางทีอะไรเยอะๆหอมปากหอมคออย่าไปเร่งหนักๆเร่งหนักๆนี่มีโอกาสจะถูกพวก กองทุนนี่เข้าไป กินกำไรง่ายๆเลยผมว่าต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับอย่าไปเร่งเกินตัวเยอะๆนะครับ
ค่ะดังนั้นคือถ้าไม่ได้ต่ำกว่า 3,225 เนี่ย ยังคงเป็นขาขึ้นที่จะดูไว้ใจได้นะคะแต่ว่า ถ้าจะหวังให้ทองไปแรงๆทำจุดสูงสุดใหม่ มันอาจจะต้องมีข่าวใหญ่ๆที่เป็นตัวผลักดันใช่ไหมคะคุณจิติคะ
ครับใช่ครับ ผมว่าคงเร็วๆนี้คงอาจจะมีอะไรออกมาเดี๋ยวรู้ว่าทรัมป์อาจจะมีนโยบายออกมาแปลกๆอีกทีหนึ่งทุกคนอาจจะต้องคอยติดตามดูนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่
ค่ะ
ถ้านักลงทุน เย็นๆเป็นจังหวะที่ลงมาเยอะๆอาจจะ ทยอยเก็บเข้ามา เป็นการลงทุนผมว่า ก็ยังดีกว่าเงินเฟ้อผมว่าทองคำนี่ยังชนะเงินเฟ้ออยู่แล้วนะครับเรามองในภาพรวมนะครับ แต่ถ้าเอาเร่งระยะสั้น อาจจะระมัดระวังอาจจะขึ้นลงแรงสวิงกันแรงๆผมว่าแต่ก็ถ้าไม่ต่ำกว่า 3,225 ผมว่าโอกาสตอนนี้มองว่าช่วงนี้ มองโอกาสที่ขึ้นมามากกว่าลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนทองคำ
เพราะว่าเรื่องที่ช่วงนี้ตลาดเงียบเพราะว่าทุกคนยังตกใจอยู่เรื่องเมษาวันที่23ที่ลงมาเยอะเลยลงมาทุกคนตกใจยังไม่หายอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นระดับที่คุณจิติบอกว่าลงมาแล้วเนี่ยซื้อได้ปลอดภัยนะคะ ซื้อแล้วก็ถือไปรอลุ้นการขึ้นยาวๆนะคะ มันอยู่ตรงระดับไหน ปัจจุบันมันใกล้ 3,400 นะคะ มันแพงเกินไปที่จะซื้อไหมคะ
ผมว่ามองถ้า อาจจะทยอยเก็บได้นะครับผมว่าถ้าไม่ซื้อ มันก็จะจังหวะรู้ลงมาสามารถไปซื้อที่ถูกที่สุดและขายได้แพงที่สุดผมว่าผมอยู่ในทั้งวันดูทั้งวันก็ไม่รู้ว่าตอนไหนสูงสุดตอนไหนต่ำสุดนะแปลว่ามองในภาพรวม
ค่ะ
มันก็โอเคนะครับถ้าซื้อได้ถูกที่สุดและขายได้ต่ำ
ค่ะ
ขายได้สูงที่สุดซื้อได้ต่ำที่สุด คงไม่มีใครฆ่ากันได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแต่ก็เป็นจังหวะดีนะช่วงที่
ค่ะ
แถว50,000ต้นๆเนี่ยช่วงนี้ เป็นโอกาสดีที่เข้ามาซื้อตอนนั้นทุกคนตกใจตอนนั้นผมว่ามาขายยังมากกว่ามาซื้ออีกนะครับช่วงที่ลงมาเยอะๆมันอ่างใจคนเนี่ยเพราะงั้นพวกกองทุนที่ทุบราคามันอ่างใจคนว่าโอ้คุณตกใจละถึงทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
คนมาขายมากกว่ามาซื้อนะครับ กีตาร์ ช่วงที่แพงๆนี่นะครับ
ค่ะ
ก็มีคนมาซื้อ มากกว่าขายแต่ตอนนี้ที่ช่วงที่ลงมาแล้วทุกคนตกใจยังไม่หายตอนนี้กลายเป็นว่าคนมีกำไรนี่ต่อยมาขายล่วงหน้าก่อนแล้วไม่กล้าเก็บแล้วครับ
อืม ค่ะงั้นคือแต่ที่จริงๆแล้วที่ควรจะเป็นเนี่ยช่วงจังหวะลงเนี่ยเป็นช่วงที่เราควรจะซื้อมากกว่าจะขายถูกไหม
ใช่ครับ แต่คนที่มันถูกทุบลงมาอย่างนี้กลัวกันทุกคนกลัวจะลงอีกนะฮะกลายเป็นว่ากำไรนิดหน่อยตอนนี้เอามาขายมากกว่ามาซื้ออีกนะครับไม่เหมือนกับช่วงที่54,000กว่า
ค่ะ ค่ะ โอเค
ช่วงนั้น
ค่ะ
ซื้อกันหมดทุกคนเลยไม่มีคนมาขายนะครับ ไอ้พวกกองทุนมันอ่านใจคนได้เก่งยอดเยี่ยมเขาถึงบอกว่าบางทีเขาทุบราคามาง่ายๆเพราะฉะนั้นคุณที่มาลงทุน
ค่ะ
กับคุณที่มาเล่นกำไรระยะสั้นต้องใจต้องเข้มแข็งพอสมควรนะครับ
ค่ะบรรทัดนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะใจต้องเข้มแข็ง ทีนี้ทองคำไทยบ้างล่ะคะเมื่อสักครู่คุณจิติบอกว่าตรงสักประมาณ 50,000 ต้นๆเนี่ยก็เป็นจุดที่ น่าซื้อซื้อได้สะสมได้นะคะบางคนบอกว่าคุณจิติคะอยากรอต่ำกว่า 50,000 มีโอกาสไหมคะเป็นไปได้ไหมคะ
ผมว่าก็ยากมากๆเลย ผมว่าตอนนี้ ช่วงที่ผ่านไปผมก็เคยบอกว่ามัน ไม่มีโอกาสแต่ว่าตั้งมีโอกาสมัน อยู่ในระหว่างวันก็ต่ำกว่า 50,000 แล้วก็ขึ้นมานะแต่ว่าข้ามวันไม่มีนะครับแต่ก็คิดว่ามันยากนะไม่มีเหตุผล
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นบทเรียนแล้วผมว่าไอ้ช่วงที่ลงมาต่ำกว่า 50,000 ผมว่าทุกคนพวกที่ ซื้อขายตลาดล่วงหน้ามาขาดทุนไปเยอะพอสมควร เลยส่วนใหญ่เท่าที่ผม สืบข่าวมาตลาดพวกคนจีนนะลงจีนไปเยอะ นะครับเป็นบทเรียนผมว่าไอ้ต่ำกว่าอันนี้คิดว่าคงยากและคงไม่มีแล้วนะครับทุกคนเป็นบทเรียนแล้วแล้วทุกคนก็กลัวแล้ว คงไม่มีการ ไปซื้อล่วงหน้าไว้เยอะๆรอที่จะทุบลงมาผมว่าไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ช่วงนี้ซื้อยังไม่สายนะครับ อาจจะต้องค่อยๆทยอยเก็บนะครับ
ค่ะแล้ว
ต้องขอให้เป็นเงินเย็นๆนะครับอย่าไปกู้มาซื้อนะมองว่าครึ่งแล้วไปกู้มาไม่คุ้มนะครับ
ถ้าเป้าหมายราคาทองคำไทยคุณจิติมองไว้ปีนี้เท่าไหร่คะ
มองที่ ประมาณ 58,000 ถึง 50,000 ถึง 60,000 ประมาณอยู่ในระหว่างนี้ครับ บอกว่าอย่าลืมครับถึงตอนนั้นทองขึ้นมาเยอะๆดอลลาร์อาจจะ
ค่ะ
อ่อนค่าเงินบาทอาจจะแข็งค่ามากกว่านี้เพราะฉะนั้นนี่อาจจะขึ้นมาเยอะนะครับ
ต้องดูค่าเงินบาทประกอบด้วยนะคะช่วงหลังๆเราสังเกตเห็นว่าเงินบาทแข็งค่าเร็วมากค่ะคุณจิติค่ะ
อย่างวันนี้คุณกีตาร์อย่างวันนี้ทองขึ้นมา11เหรียญ นะครับ
ค่ะ
แต่เงินบาทมันแข็งขึ้นมา10กว่าตังค์หักรอบเราวันนี้ราคายืนนะยังอยู่ ไม่ขยับนะครับ
ค่ะ
เทียบกับเมื่อวานนี้นะครับ ราคาทองเมื่อวานนี้ปิดตลาดที่ 52,000 นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ที่คุยกันคุยมาลดลงมา50 บาทนะครับแต่วันนี้ราคาทองเพิ่มขึ้นมา11เหรียญ เพราะฉะนั้นเงินบาทแข็งค่านี่มีผลต่อราคาทอง10 สตางค์นี่ประมาณ 160 บาทเพราะฉะนั้นนี่การที่เปลี่ยนแปลงนี่มีผลต่อราคาทองพอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่คุณจิติถ้าด้วยประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่เป็นสถานการณ์บริบทตอนนี้นะคะมองโอกาสเงินบาทจะแข็งค่าได้ขนาดไหนคะ เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจของเราก็ไม่ได้แข็งแรงมากนักนะคะบาทนี่อาจจะดูค่อนข้างแข็งค่ามากกว่าสถานการณ์พื้นฐานเศรษฐกิจของบ้านเรานะ
ก็บ้านเราก็ไม่ค่อยดีแต่ถ้าเทียบกับภูมิภาคอย่างอื่นนะครับ ผมว่า ก็มองว่า ถ้าอ่อนค่าลงมาผมว่าอยู่แถว 32 บาทแถวแถวนี้ก็ประมาณ พอสมควรนะเพราะว่าเราเคย35 บาทกว่า นะตอนนี้เงินบาทแข็งค่าแต่ว่าเนื่องเศรษฐกิจของเรา
ค่ะ
ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นนี่เราก็มองภูมิประเทศที่อื่นนะครับผมว่า เงินบาทเราก็ ยังต้องคอยจับตามองดูเราจะแก้ไขเศรษฐกิจยังไงเพราะว่า ช่วงนี้ นักท่องเที่ยวก็ลดลงมาพอสมควรนะครับ
ก็มีหลายโจทย์นะคะที่เราต้องแก้ไขปัญหาสภาพเศรษฐกิจของเรานะคะซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะสะท้อนไปถึงในพื้นฐานของบาทแต่ว่าบาทอย่างที่คุณจิติบอกนะคะก็คือมีประเด็นเรื่องดอลลาร์ด้วยแล้วก็มีประเด็นเรื่องของการเปรียบเทียบกับเศรษฐกิจในต่างประเทศซึ่งบางจุดก็อาจจะย่ำแย่มากกว่าเรานะคะก็เลยทำให้มีผลกับเงินที่ไหลเข้ามาแล้วก็ค่าเงินบาทด้วยทีนี้ก็เลยทำให้มีบางมุมของคำแนะนำทองคำค่ะคุณจิติคะบอกว่างั้นลงทุนทองคำโลกดีกว่านะคะไม่ต้องมาหักความผันผวนแล้วก็ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะอย่างเช่นเรื่องของเงินบาทเนี่ยคุณจิติมองยังไงคะเราเทรดทองคำโลกเทรดตลาด spot ไปเลยดีไหมเพราะว่าทองคำแท่งในช่วงนี้มันจะขึ้นยาก
แต่คำรอบถ้ามีเงินบาทไปแลกไปแลกมาเข้าเข้าออกมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับผมว่าเราอยู่เมืองไทยแล้วก็เอาที่เมืองไทยดีกว่านะว่ายังไงถือว่า
ค่ะ
เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นมาเราเป็นเงินบาทถึงจะเงินบาทอ่อนค่าหรือแข็งค่าเราเก็บเป็นทองคำมันก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วมันก็เป็นตลาดโลกอยู่แล้วถ้าเงินบาทแข็งค่าเราก็ซื้อได้ถูกลงนะครับอย่างเมื่อวันนี้นะครับวันนี้ราคาทองคำตลาดโลกมันขึ้นมา10
อืม
กว่าเหรียญ เมืองไทยราคาทองคำก็
ค่ะ
ยังไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ดีเพราะฉะนั้นนี่ผมว่าไม่มีผลนะเก็บเป็นทองคำมันดีที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นแง่มุมที่น่าสนใจนะคะคือบาทแข็งถ้ามองในแง่ดีคือเราซื้อทองได้ถูกลงไปด้วยซ้ำนะคะก็เป็นสิ่งที่จะเป็นได้ความได้เปรียบของนักลงทุนไทยคนที่สะสมทองคำไทยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะคุณจิติคะโอกาสหน้าคงได้เรียนเชิญพูดคุยกันอีกค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
Follow the money.